สามเหรียญหายาก น่าเก็บสะสม เก็บก่อน รวยก่อน จะมีเหรียญไหนบ้าง ไปรับชมกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคล สำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึง สาม เหรียญที่ หายากนะครับ เก็บก่อน รวยก่อน ทั้ง สาม เหรียญนี้จะเป็นเหรียญไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยที่เริ่มจากเหรียญแรกนะครับอ่ะ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ครับอ่าถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เก็บเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นเหรียญใช้ในสมัยก่อนแล้วเนี่ย เหรียญนี้นะครับยังสามารถนำมาเป็นวัตถุมงคลได้ด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญไหนก็ตามเนี่ยที่มีตาแผ่นดินอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะครับ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ บ้านไหนมีเหรียญตาแผ่นดินไว้บูชาเนี่ย บ้านนั้นเนี่ยจะปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆทั้งปวง แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญเหรียญนี้ปัจจุบันเนี่ย ราคายังไม่ค่อยแพงนะครับ ถ้าเราเริ่มเก็บในตอนนี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยถ้า มีกระแสอะไรขึ้นมานะครับ เหรียญเหรียญนี้เนี่ยจะมีราคาสูงยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นเหรียญแรกที่ควรเก็บเนี่ยก็คือเหรียญบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นเองนะครับ เหรียญที่สองที่ควรเก็บครับเป็นเหรียญนี้ครับ อ่ะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญบาทครุฑปี หนึ่งเจ็ด ครับ อ่า เหรียญเหรียญนี้ขอเท้าความก่อนนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปตอนช่วงก่อนปลายปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เชื่อไหมครับ เหรียญเหรียญนี้ราคาเคยหลักหน่วยมาก่อน ย้ำนะครับ ราคาหลักหน่วยนะครับ เหรียญนี้สมัยก่อนปลายปี ห้าเก้า เหรียญนี้เคยมีราคาหลักหน่วยมาแล้วนะครับ แต่หลังปลายปี ห้าเก้า นะครับ เหรียญนี้ไม่เคยลงไปราคาหลักหน่วยอีกแล้วนะครับ ราคาขั้นต่ำเนี่ยก็หลักสิบนะครับ ไม่ใช่สิบบาทนะเพื่อนๆ บางคน ฟังไม่ดีแล้วมาบอกสิบบาทไม่ใช่นะครับ หลักสิบก็คือสิบบาทถึงเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็สวยๆหน่อยเนี่ยก็หลักร้อยนะครับ ซึ่งเหรียญบาทครุฑปี หนึ่งเจ็ด เนี่ย ถ้าใครได้เก็บมาก่อน ช่วงปลายปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย บอกได้คำเดียวเลยครับว่า รวยนะครับ ผมกล้าพูดคำนี้เลยว่าใครที่เก็บก่อนช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยให้คำเดียวเลยครับ รวย เพราะว่า ช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเหรียญนี้มีราคาขึ้นไปถึงหลักร้อย ย้ำนะครับ แค่สภาพผ่านใช้ยังขึ้นไปถึงหลักร้อย แล้วถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยเคยราคาขึ้นไปถึงหลักพัน จนไปถึงหลายๆพันก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีพุทธคุณสูง มี การนำไปเป็นวัตถุมงคลจำนวนมากนะครับ ช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจ ช่วยขับไล่สิ่งไม่ดี กันคุณไสย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยดึงดูดให้หน้าที่การงานเติบโตนะครับ พวกคนที่เข้าป่าเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะพกพญาครุฑเพราะว่าจะได้ เก็บของป่าหรือว่าหาอาหารล่าสัตว์อะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของพวกคนที่เข้าป่ากันนะครับ ว่าการห้อยพระเนี่ย เพราะว่าการห้อยพระเครื่องเนี่ย พระเครื่องเนี่ยเป็นสายเมตตานะครับ จะไม่ค่อยเก็บอะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพรานที่เข้าป่าเนี่ย เวลาจะไปหาสัตว์หาของหายากในป่าเนี่ย เขาจะบูชาเหรียญบาทครุฑนะครับ ทำให้มีไม่ขาดนะครับ เพราะว่าพญาครุฑเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มาก มีอิทธิฤทธิ์สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อกัน ดังนั้นเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย ถ้าไม่ซื้อช่วงนี้เนี่ย อนาคต ถ้าเป็นกระแสมาอีกครั้งผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ราคาเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะแพงยังไงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มกลับมาแพงแล้ว ดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่น่า เก็บสะสมมากๆอีกเหรียญหนึ่งนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับ เหรียญที่สามที่มาแนะนำให้เก็บในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ครับ อ่า เหรียญห้าบาทเรือหงส์ที่แนะนำให้เก็บนะครับ จะเป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีไหนก็ได้ครับ ปีสามสิบหรือปีสามสิบเอ็ดก็ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ย เริ่มมีราคาเพิ่มขึ้นทุกวัน จากเมื่อก่อนเนี่ยราคาหลักหน่วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาหลักสิบถึงหลักร้อยขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญเหรียญนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ย ผมบอกหลายครั้งมากๆนะครับ ว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ยเป็นเหรียญห้าบาทที่หายากผลิตน้อยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเหรียญเหรียญนี้เนี่ยไม่ใช่ปีสองเก้าเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่แพงนะครับ ย้ำนะครับห้าบาทเรือหงส์เนี่ยถ้าไม่ใช่ปีสองเก้าตอนนี้อาจจะยังไม่แพง แต่อนาคตเนี่ยแพงแน่นอนนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยเหรียญนี้จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นตัวแทนของคุณค่าทางประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเหรียญห้าบาท หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็น เหรียญห้าบาทที่เป็นหลังวัดเบญจมบพิตรนะครับ การเก็บเหรียญเนี่ยเป็นการสะสมคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้มาศึกษาหาความรู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คนที่หามาส่งให้ผมดูในตอนนี้เนี่ย คือเดี๋ยวนี้ผมพูดตรงๆว่าของหายากมันก็น้อยลงไปทุกทีนะครับ แต่คุณสามารถเก็บบางอย่างที่มีในบ้านคุณที่ตอนนี้อาจจะยังไม่แพงนะ ตอนนี้ยังไม่แพงหรอก แต่อนาคตเนี่ยอาจจะ มีราคามากกว่านี้อีกเยอะเลยก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งสามเหรียญนี้เนี่ยตามกระแสเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ดังนั้นทั้งสามเหรียญนี้จัดว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ใครเก็บก่อนเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะรวยก่อนนะครับ ถ้าสามเหรียญนี้ขึ้นราคามาเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า มีคนที่ รวยขึ้นอีกเยอะนะครับ เพราะว่าทั้งสามเหรียญนี้ตอนนี้ยังไม่ได้แพงนะครับ บางคนที่มีเนี่ย แล้วเห็นว่ายังถ้าถูกไม่ขายเนี่ยคุณก็ควรเก็บไว้ก่อนอยู่แล้วครับ เพราะว่าทั้งสามเหรียญนี้ตอนนี้ราคาถูกนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า สามเหรียญนี้ตอนนี้ราคาถูก ผมกล้าใช้คำว่าราคาถูกเลยนะครับ อย่างเหรียญบาทตาแผ่นดินเนี่ยสภาพผ่านใช้ก็ราคาหลักหน่วยถึงหลักสิบกลางๆแค่นั้นเองนะครับ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็ราคาหลักสิบจนถึงหลักร้อยต้นๆ ส่วนเหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ยก็ราคาหลักสิบจนถึงหลักร้อยต้นๆนะครับ ทั้งสามเหรียญนี้เนี่ยหลายคนส่งมาให้ผมดูเยอะมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทั้งสามเหรียญนี้ ผมบอกเลยว่าทางเพจเรามีขายในราคายุติธรรมนะครับ สามเหรียญนี้ปัจจุบันราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าใคร อยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าสามเหรียญนี้ตอนนี้ยังไม่แพงนะครับ แต่อนาคตมีโอกาสขึ้นราคาได้อีกเยอะนะครับ ก็ศึกษาหาความรู้ดูให้ดีก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ